ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่แป้งค่ะ ค่ะแม่แป้งนี่เพิ่นฝันเห็นพ่อซีผ้าขาวเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ส่วนแม่แป้งไปจุดธูปเอาเลขเพิ่นมาเนาะค่ะ ค่ะความฝันของแม่แป้งนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่แป้งพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่น้องแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แป้งสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่แป้งเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้คุณแม่เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ
มีเสียง ใส่หูฟัง
จ้าแม่
ฝันว่าจั่งใดคะคุณแม่
แม่ฝันว่าชีผ้าขาวเนาะเพิ่นบ่ได้เอาลอตเตอรี่มาให้ดอก เพิ่นให้แม่ไปบ้านเพิ่นนั่นล่ะ ไปคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ยังบ่มีแบตอยู่
แม่ขี่รถแม่ไป กับพ่อใหญ่ ไปฮอดบ้านเพิ่นก็มีทองมีหยังคือเก่าเนาะไปความฝันเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิพาแม่ไปเอาหวยเอาโชคเพิ่นก็พาแม่ไปจุดธูป นี่อันไปจุดธูปก็ไปนั่งก็มีแต่ทองแต่หยังเพิ่นนั่นล่ะ
แบบเก่า
ค่ะ
แบบเก่า บัดนี้เพิ่นบ่ได้ให้ลอตเตอรี่เพิ่นพาไปจุดธูปเอา
ค่ะ
ก็นั่งไป นั่งไปได้บ่อัน
ที่เอาไปจังไดเดี๋ยว
ผ่านไปอันนี้หนึงก็เห็นเลขออกมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขที่แรกมันก็ <coughs> ไป เลข4เลขในธูปนะคะ
ค่ะ
เลข4บัดนี้มันก็ อันนี้มาอันนี้มาก็ เป็นเลข6บัดนี้มันก็ใหม่เบิด เป็น465เนาะค่ะ
465
แต่ว่าธูปแตกนะคะ แต่ว่าธูปน่ะมันแตก
ธูปแตกบ่
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าเห็นเลขในนั้น465
465
จุดขอนำหยังคุณแม่
เพิ่นก็ขอน้ำอันมันสิเป็นโพนปวกนะคะ
อืม
แต่ว่าในโพนปวกมันก็มีทองมีหยังมีไหเพชรไหหยังแต่ว่าไปเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปขอในนั้นก็ไปนำเพิ่น แต่ว่าพ่อใหญ่
พ่นตัวเก่าบ่
แม่นค่ะโพนปวกเก่า
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปขอในนั้น
ยัง
บัดนี้กุมารน้อยบัดนี้เห็นเลขแล้วเนาะคือเห็นเลขบัดนี้กุมารน้อยก็เอากุ้งมาให้แม่บัดนี้กุ้งนะ
จ้าพ่อ
อืม
เอากุ้งมาให้ตัวหนึ่ง ตัวนี้คือปริศนา กุมารน้อยนั่นเอากุ้งมาให้แม่ตัวหนึ่งบัดนี้แม่ก็เอาโอ้ยกุ้งตัวหนึ่งจะเอาไปเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้แม่ว่า บัดนี้เพิ่นให้ก็เอาเนาะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งสิพอกันกินบ่ในความคิดอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ใหญ่อยู่ บัดนี้พอข้าวเอาหัวกุ้งมาอีกได้บัดนี้
อัตหัวอันมาบ่
แม่น
อืม
เพิ่นก็ว่าอันตัวนั้นมันก็มีหัวอยู่ แต่ว่าตัวนี้เอามาให้อีกมาแถม
เพิ่มหัวมาอีก
มาเพิ่มหัวกุ้งให้อีกเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ก็เอา <laughs> โอ้ยได้ตัวหนึงแล้วก็ได้หัวมันแล้วก็เอามาพี่เด้เอามาบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าก็ขับรถพ่อใหญ่แล้วพาขับรถไป
ไปกับ
อืม
เออ
คุณพ่อสองคน
แม่นค่ะ ไปคือเก่าแต่ว่าก็เห็นไหทองไหหยังคือเก่าล่ะเพราะว่าบ้านเพิ่นนะ
ค่ะ
บ้านก็หลังเก่านั่นล่ะ
แม่น
แต่ว่ารอบนี้บ่ได้เอาลอตเตอรี่ให้
เออเพิ่นว่าสิ
พาไปจุดธูปเอา
เพิ่นว่าป้าไปจุดธูปเพิ่นว่าเพิ่นสิให้โชค
จุดธูปกับโพนปลวก
แม่น
แต่ว่ากุมารน้อยน่ะก็ยังอยู่คือเก่า
กุมารน้อยก็แล่นหลินมันก็เอากุ้งมาให้แม่ ปรากฏว่าเพิ่นกินกุ้งนี่ล่ะ เอามาให้ตัวหนึ่งบักใหญ่
ค่ะ
บัดนี้แม่ว่าหูคิดในใจว่าตัวหนึ่งจะไปกินจังไดเนาะ เนาะก็เอาไว้คือเก่า
อืมค่ะ
ค่ะ
เอาไว้เออเฮาจะเอาเมื่อ
แต่ว่ามันก็เป็นกุ้งใหญ่บ่
แม่นใหญ่อยู่
ค่ะ
กุ้งตัวนั้นก็ใหญ่อยู่ใหญ่เติบนั่นล่ะแบบว่ากุ้งใหญ่ใหญ่
อืม
ที่สุดนั่นแหละ
ค่ะ
กุ้งนี่ใหญ่ใหญ่จุ
ใหญ่สุดของกุ้งล่ะเพิ่นว่ากุ้งนี่มันใหญ่แห้งมัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าเพิ่นว่า
ประมาณส่ำใดคุณแม่
โอ้ยส่ำแขนน้องนิก
ส่ำแขนเลย
ส่ำแขน ทำเพิ่นว่า
โอ
ค่ะ
มั้นใหญ่
สำแขนเด็กหน่อยเนาะ
เอามาให้ตัวหนึงบัดนี้ข้อยก็อันเอาไว้เนาะ เพิ่นจะเพิ่นห่อใส่อิหยังน่ะให้แต่ว่ามันเป็นกุ้งนะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เอาหัวมันมาให้อีก
เอาหัวมา
หัวกุ้งโอ้ยข้อยว่าตัวนี้คือบ่มีโตมัน
ให้น้ำหลัง
มีแต่หัวเพิ่นว่ามันก็มีหัวตัวเพิ่นว่าฮะ
สุกแล้วบ่ค่ะ สุกบ่เพิ่นเอามา
มันเป็นกุ้งดิบ
เป็นกุ้งดิบ
แต่ว่ามันกุ้งแล้วมันตายแล้ว
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าหันใหญ่เกินกุ้งซ้ำแขนเด็กหน่อยเนาะแต่ว่า
แม่น
กุมารอีกบ่เอามาให้
กุมารอัน
เอาหัวมาให้เนี่ย
อันคนที่เอากุ้งมาให้เป็นกุมารคือเก่า
ค่ะ
อันนั้นก็โจมคือบ่ได้เพิ่นก็บอกว่ากุ้งมันหมายถึงอิหยังโอ้ยบ่ฮู้แหล้วเนาะ
ค่ะ
อันมันว่า
กุ้งหมายถึงหยัง
กุ้งก็เก้าตัวมันว่า
มันบอกในความฝันเลย
เออคือเพิ่นบอกว่าตอนนั้นเป็นหกอะเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคือเพิ่นว่า แต่ว่าคือเจ้าฮู้บ่ว่าความหมายกุ้งมันแปลว่าอิหยังมันว่าแม่มันว่า
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็ว่าแม่บ่ฮู้
ค่ะ
มี
แต่ว่า
ความหมายแม่ก็สิเอากลับบ้านตัว <laughs> ในความฝันก็คิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
ซั่นเออข้อยให้เจ้าอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็
แต่ว่ามันก็แปลให้ว่า มันมีเก้าเด้มันว่าสิ
แต่ว่างวดว่างหั้นเนาะคุณแม่เนาะ เลขคุณแม่ก็เข้าเนาะ
เพิ่นว่ามีหกเนาะ
เพิ่นว่ามีหกบาดนี้ไข่ก็ฝั่งละสามหน่วยเราก็เอา063เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่น
เลขกุมารเข้าค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าตัดลิ้น เอองวดนี้เพิ่นก็บอกว่ามันกุ้งน่ะมันเก่ามันแปลให้ข่อยนั่นก็มี
ค่ะ
ค่ะ
แปลเนาะ
งวดนี้แปลให้อีกเนาะ แปลได้เก้าตัวเดียวบ่
เออมันว่ากุ้งก็เก้าตัวหนึงมันอีหยังน่ะมันก็ว่าเจ้าก็อันนี้เอาติ
ตัวหนึ่งบ่มีหัว
ตัวหนึ่งบ่
ตัวหนึ่งมีแต่
ตัวหนึง
มีแต่
หัว
มีแต่หัวบ่มีโต
หัว แต่ว่า สิแปลจังไดแม่น้องแป้งค่ะ
ตัวนี้เพิ่นบ่ได้แปลให้เพิ่นคือเพิ่นแปลให้แค่เก้าเพิ่นว่า
ค่ะแต่ว่า
แบบงวดว่างหั้นเลยเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
หลังจาก เพิ่นแปลให้แล้ว
แต่ว่ากุ้งบ่แม่นกุ้งเป็นเดะกุ้งมันตาย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มันบ่ได้สุกแต่ว่ามันเป็นกุ้งตายซื่อๆ
อืมค่ะ
ค่ะ
มีแต่หัวนี่หัวก็ห้าปลายก็ศูนย์ 059บ่
ก็บ่แน่เนาะ
แม่ก็บ่ฮู้ตัวนี้คือเพิ่นว่ากุ้งเจ้าหมายถึงหยังมันว่าแม่
ค่ะ
ค่ะ
น่ะบ่ฮู้
ค่ะ
แม่บ่ฮู้ดอกแม่บ่ได้เรียนแม่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอก เพิ่นก็บอกว่า
แต่ว่าก็อยากให้แม่น้องแป้งตีเป็นตัวเลขให้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ากุ้งบ่มีหัวกับกุ้งมีหัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเฮงนำคุณแม่เนาะ
ตัวหนึ่งบ่แม่นว่า บ่มีหัวมีหยังดอกเพิ่นเอาหัวกุ้งมาให้เนาะ
แม่นคือ
ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงเพิ่นเอามาให้ละตัวหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เอาหัวมันนี่เพิ่นว่าแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
โตที่เอามาให้มันก็มีหัวอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
บัดนี้เอามาให้หัวมันก็บักใหญ่เนาะของกุ้งใหญ่
ค่ะ
คันแม่ตีแม่ก็สิตี591แหล้วเนาะ
591
อืม
ตัวนี้
ค่ะ
591
คือแม่ตัดลิ้นเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ591 เพราะว่า
แต่ว่าเลขที่ว่าไปจุดธูปก็ตัดลิ้นเอาเนาะแต่ว่า
กุ้งตัวหนึ่งเป็นโตเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นชัดแฮงแต่ว่าบ่แม่นแดงเด้
ค่ะ
ก็เห็นเป็นตัวอันคือธูปล่ะ
สีขาวๆบ่
สีถูกเลย
เป็นคือในธูปน่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นอันนั้นเลยแต่ว่าธูปมันก็แตกยากออกสิแต่ว่าตัวเลขมันก็ยังอยู่คือเก่า
อืมค่ะ
ค่ะ
หรือว่ามันสิเข้าสามตัวบ่ แต่ว่ากันไว้495นำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
495
495 กัน
มันสิย้านมันกลับหัวเนาะตัวนี้คือกันว่า
ค่ะ
ค่ะตัวกันเนาะ
กันไว้
แต่
495 ค่ะ
ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ว่าแม่ก็ตีซื่อๆแหละแม่แต่ว่าแม่ตีบ่เป็นดอกให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอานำติล่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมท่านใดก็ตีแตกต่างกับคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
แต่ว่าอันกุมารน้อยเพิ่นบอกว่ากุ้งนั้นมันเป็นเก้าเพิ่นน่ะแม่ฮู้อยู่บ่ว่ากุ้งมันเก้าเด้เพิ่นว่าซี้
ค่ะ
แต่ว่ารอบรุ่นนี่เพิ่นเอาหัวมาให้นำก้นเนาะ
แม่นบัดนี้แม่ก็เพิ่นก็เอามาให้แม่ใส่มือแม่เนาะ แม่ก็แต่เพิ่นห่อใส่หยังของเพิ่นน่ะแบบ มันก็เห็นแบบมันบ่ได้เปื้อนมือดอกหมายถึง
ปริศนาเพิ่นก็ให้เก้ามาล่ะ
แม่นบัดนี้เพิ่นก็ว่าเอานี่แม่หัวมันเพิ่นว่ามันใหญ่อยู่มันก็ดีอยู่เพิ่นว่า
กุ้งก็ต้น
อืม
ซี้ แม่ก็เอาเพิ่นคือกันหัวมัน
ค่ะ เพราะว่า
แม่ก็คิดในใจอุ้ยกูเอาหัวมาให้จั่งใดเอ้ยบัดนี้เพิ่นก็ว่า อันเจ้าฮู้อยู่บ่ว่ากุ้งมันหมายถึงหยังว่าซี้เพิ่นว่าน่ะ
อืมเพิ่นถาม
ค่ะ
ค่ะ
บ่ฮู้แม่ก็ว่าแม่แปลบ่ฮู้เรื่องเพิ่นก็ว่ามันมีเก้าเด้เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกแค่นั้น
เพิ่นถามแล้วเนาะว่าบ่ฮู้เพิ่นก็บอกพร้อมเนาะว่าเป็นมีเก้า
แม่น เพิ่นว่าเก้า
ค่ะ
บัดนี้ เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกต่อไปก็คือเพิ่นว่ามีเก้าอย่างเดียวแม่ก็บ่ฮู้ว่าตัวใดคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มัน
ก็ได้ คิดมักว่าหา
แต่ว่าหนึ่งมันสิมา
91เนาะหรือว่ากุ้งตัวหนึ่งบ่หรือว่ากุมารน้อยจังซี่บ่
แม่ก็ว่ากุ้งตัวหนึ่งมันก็เป็นหนึ่งแหละเนาะ
ค่ะ
คือแม่ตีไปจั่งซั้นล่ะ
เพราะว่าเพิ่นให้เป็นตัวนั้นตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นมัน 063เนาะเราตีเนาะ
คุณแม่เนาะ ค่ะ 063 เราตีจากเพิ่นให้ปริศนามาหก
แม่น
ไข่อยู่คนละฝั่งฝั่งละสาม
แม่น
ไข่ก็ศูนย์เนาะคุณแม่เนาะก็
คันแม่นผู้ใดตัดลิ้นก็ได้แต่แม่ก็ยังได้อยู่เนาะ
63แตก
ค่ะ
ค่ะ บ้านเลขที่คุณแม่บ้านเลขที่เท่าใดเกาะ
บ่ได้ไปบ้านเลขที่แม่เดะ
ที่แม่เอากุ้งมาแหม
ไปบ้าน เออกุ้งนั่นคือมันยังบ่ทันได้มาฮอดบ้านนะในความฝันน่ะคือเฮายังจำ
ค่ะ สิเอามาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้มา
สิเอามาอยู่
อืม
ทะเบียนรถที่แม่ขี่ไปทะเบียนรถหยังคะ
4064เออเอาทะเบียนรถดีกว่าเนาะเพราะว่า
40
ค่ะ
ค่ะ
กุ้งนั่นยังบ่ทันมาฮอดบ้านแม่ก็หูเมื่อพอดีนะ
อืม
ค่ะ
เหมือนกับไข่น่ะ
ค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิจั่งใดก็
ค่ะ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็ บ่ต้องดิ้นหลายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เอาไปตัดเลน
ค่ะ
ตัดดิ้นเอาเพราะว่าเพิ่นแปลให้แม่เองนั่นคือเพิ่นว่ากุ้งอันนั้นมันเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเก่าหยังน่ะให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาติ
ก็คือ
ค่ะ
แต่ว่าปริศนาเพิ่นนี่มักให้ตัวเดียวเนาะ
แต่ว่าบางหันเขาเจ้า เพิ่นตี336เพิ่นได้สามตัวบักหลายเนาะเขาถือว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาเบิ่งคลิปเฮาน่ะเขาถือ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เข้าก็ถือ
ข้างละสาม
เพราะว่าไข่ข้างละสามเนาะ
หลายเนาะ
เขาก็ตี336เขาก็ว่าให้ซื้อเอายังบ่ซื้อแต่ว่า
อืม ค่ะ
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 ยังได้แต่สองขวด
เพราะว่าหกเพิ่นบอกอย่างว่ากุมารเนาะ
ตัวนี้ก็ย้ำว่าคือว่ากุ้งมันเก่าเด้อแม่มันมีเก่าเด้อ
เพราะว่าเพิ่นย้ำไว้เนาะย้านลืม
อาจจะมีเก่าคือว่าเฮาสิกลับหัวนำบ่ฮู้คือกันตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเก่าเด้อเพิ่นว่าเก่าก็คือเก่า
อ่าบ่
เพิ่นว่าเก่าก็คือเก่ามันก็เพิ่นว่า
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเราก็ให้แนวทางได้เพียงแค่นี้เพราะว่าปริศนาเราหันให้สามตัวก็เอาบ่เป็นเนาะคุณแม่เนาะเพราะเอาศูนย์ไปใส่ลัดเนาะ
แม่ก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดเนาะ แม่ ตัวนี้นี่ ตัวนี้คือปริศนาเพิ่นให้แต่ว่าเฮาบ่ฮู้แปลติล่ะ
ค่ะเลขงวด
แต่ว่าตัวนี้ อันเพิ่นชีผ้าขาวเพิ่นบ่ได้ให้ลอตเตอรี่แม่เพิ่นให้แม่เพิ่นพาแม่ไปจุดธูป
ค่ะ ค่ะ
อืม
จั่งใดเอ่ยว่าพาไปจุดธูปบัดนี้เพิ่นให้ไปซื้อเอาลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
465เนาะ
บัดนี้ธูปนั่นมันก็ไหม้เบิดแล้วธูปมันก็ยะออกจั่งซี้แต่ว่าตัวเลขก็เห็นคือเก่าน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าสิแตกสามตัวบ่
ถูกเพิ่นแตกเนาะ หรือว่าเพิ่นสิแตกทางสามโตวก็บ่
เห็นชัดเลยไดก็ไปนั่งเอานำเพิ่นก็ไปโน้มมือนะ
แน่เด้
ค่ะ
ค่ะ
ไปนั่งแต่ว่ารอบบ้านมีแต่ทองแต่เพชรคือเก่าน่ะ
อื
อืม
ม ค่ะ
ถือว่าฝันดีเนาะ
ค่ะความฝันของแม่แป้งมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ค่ะ
ก็มีส่ำนั่นล่ะค่ะฝัน
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่แป้งเนาะค่ะแม่แป้งนี่เพิ่นแตก63เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะมาวันนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าพ่อซีผ้าขาว มาส่วนไปจุดธูปเอาเลขเพิ่นว่าเนาะค่ะก็นั่งรถกระบะของแม่แป้งไปค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ตัวเลข มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะกะเลขธูปเพิ่นกะ465ค่ะ465กะเลขตีฝันกะ591ค่ะ กันไว้495 590ค่ะ ทะเบียนรถของแม่แป้งที่นั่งไปจุดธูปกะ4064ค่ะ วันที่1สิงหาคม 2567ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมานดำดำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของแม่แป้งค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิป ทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ